ปัตตาเลี่ยนตัดผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ มาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับว่า เอ๊ะปัตตาเลี่ยนรุ่นนี้นะครับ ยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ที่ยังบอกว่าลับคมให้แล้วนะครับ ลับคมให้พร้อมใช้งานยังไม่คุ้มอีกนะครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นเลยครับ เอาซื้อปัตตาเลี่ยนรุ่นนี้นะครับ แถมฟรีผ้าคลุมไปเลยครับผมนะครับ ผ้าคลุมตัดผมยังครับยังไม่พอเอาไปอีกเลยนะครับ หวีใหญ่และหวีเล็กนะครับ นี่เลยนะครับ เอาไปเลยซื้อ 1 แถม 2 ไปเลยนะครับ แถม 3 กับหวีเล็กไปตัดผมไปเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มไม่บวกเพิ่มนะครับ เอาฟรีๆไปใช้งานกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับแอดไลน์มาตาม ID ไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่า 1 เดือนนะครับ จะมีโปรโมชั่นแบบนี้มาสัก 1-2 ครั้งนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ทั้งของแถมแล้วก็แจกฟรี แล้วก็ส่วนลดจากทางช่องปัตตาเลี่ยนตัดผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ รีบแอดไลน์นะครับแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วรีบทักไลน์กันเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าจัดโปรโมชั่นแต่ละทีจะแป๊บเดียวก็หมดเลยนะครับผมอันนี้แถมฟรีไปเลยนะครับ ทั้งหวีใหญ่หวีเล็กผ้าคลุมนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มไม่คิดเพิ่มนะครับ แถมฟรีไปเลยแอดไลน์ตาม ID ไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.